เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่สายมูเตลูพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าได้เข้าร่วมงานแล้วถือเป็นการเปิดดวง โอบทรัพย์รับโชคส่งท้ายปีสำหรับงานพิธีเปิดดวงดีของสองอาจารย์สายมูคนดังแห่งเมืองนนท์อาจารย์น็อตและอาจารย์เจแห่งบ้านดวงดี ที่ลูกศิษย์ลูกหารู้จักกันดีกับคาถาณหน้าเงิน หน้าทองอันโด่งดัง โดยพิธีเปิดบ้านดวงดีได้ฤกษ์ดีเมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ณ หมู่บ้านลัดดาวิลโครงการ 4 บ้านเลขที่ 221/71 ตำบลพิมลราช อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี โดยงานนี้ได้ศิลปินดาราคนดวงดีแห่งปี ทั้งนักร้องตัวแม่ฮายอาภาพรนครสวรรค์ เจ้าแม่เลขเด็ดถูกทุกงวด พร้อมด้วยนักแสดงหนุ่มตี๋ซันประชากร ปิยะสกุลแก้ว ที่บอกเลยว่าเรื่องดวงดีไม่แพ้ใคร มารวมตัวกันเพื่อตอกย้ำความปังของบ้านดวงดี
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณอาจารย์น็อตแล้วก็อาจารย์เจด้วยที่เชิญมาเปิดบ้านดวงดีเปิดแบบนี้ให้คนมากราบไหว้ได้ใช่
ได้ ใช่ได้กราบไหว้ซึ่งของเราเป็น
เออ
open
อ่า
ไม่มีค่าใช้จ่ายมาด้วยกำลังศรัทธา
อืม นี่ต้องให้เจ้าของบ้านพูดเอง
ใช่ ในบ้านก็คือสิ่งเป็น main หลักก็
มีสวดมนต์ด้วยใช่ไหม
มี ทุก6 โมงเย็นเราจะทำวัดสวดมนต์เย็นกันแล้ว main หลักคือพระแม่รัศมี
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่ส่วนปัจจัยและรายได้ที่ทุกคนเอามาใส่ตู้บริจาคเนี่ยเราจะเอาไปทำ
อ่า
สาธารณูปโภค
การสงเคราะห์หลักๆคือการศึกษากับโรงพยาบาล
โอ้สาธ
ใชุ่เราจะเน้น 2 ข้อนี้ใช่
จะเน้นเรื่องโรงพยาบาลครับ แบบว่าพวกผู้ป่วยอนาถาพวกพระที่ป่วยอะไรพวกนี้ครับจะเน้นพวกอย่างนั้นเลย
อันนี้ เออเออเออ ก็คือวันนี้เปิดอย่างเป็นทางการ
เป็นทางการจุดสำคัญที่เรากล้าพูดว่าที่นี่แตกต่างไหมเราแตกต่างแน่เพราะที่นี่ทุกคนมาคืออยากให้มาด้วยใจไม่
ใช่ครับ
อืม
อยากให้เห็นสื่อว่าสื่อโปรโมทออกไปแล้วอุ๊ยฉันต้องไปตามพี่ฮายนะพี่ซันนะแต่อยากให้มาสัมผัส
อืมอืมอืม
เพราะว่าของเราเนี่ยเน้นสวดมนต์
อืม
ขออย่างมีสติเช่นฉากหลังเนี่ยที่เป็นดอกบัวคือบัวสี่เหล่า
อืม
ทุกอย่างต้องแฝงด้วยธรรมะถ้ามาแล้วไม่มีธรรมะมาแล้วไม่เกิดสติปัญญา
อืม
คือมันก็ไม่ได้อะไรแต่คือมามูแล้วมีสติมีปัญญาสิ่งที่เกิด
ใช่ครับ
อืม
ขึ้นคือความปังมันก็จะบังเกิดต่อไป
ครับผม
เคล็ดลับที่นี่คือว่าทุกครั้งเข้ามาถ้าฮินดูคือปฐมบทคือองคเน องคเนศแต่ถ้าที่นี่เราเป็นพุทธศาสนาคือองค์พ่อของเราองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องกราบพระองค์ท่านก่อนตั้งนะโมสามจบแล้วถึงจะมูด้วยองค์เทพเพราะถ้าเกิดพวกเราไม่ทำบุญส่งให้องค์เทพท่านก็ไม่มีกำลังส่งให้พวกเรา
อ่าฮะ อ่า อ่า อ่าฮะ อืม ใช่ใช่
ใช่นี่คือสิ่งสำคัญของพวกเรา
โอ้ตอนนี้สายมูเต็มเต็มตัวเลยครับพี่ก็
จากที่ไม่สายมูเลยซันตอนนี้แบบโอ้โห
จากที่แบบไม่เคยเชื่ออะไรเลย ตอนนี้เชื่อเต็มที่เพราะว่าพี่มดดำเขาพาเข้าวงการนี้ด้วย
นี่ไงนี่ไง
แล้วก็ ได้มาบ้านดวงดีด้วย แล้วก็เราเชื่อในเทพอินเดียต่างๆ
เออ
อยู่แล้วพระแม่ลักษมีพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผมรู้สึกว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยมูลองมามูดู เพราะว่ามันจะมีเกิดเหตุเกิดกับชีวิตเราที่เราไม่สามารถอธิบายได้
ว้าวอ่ะว้าวว้าว
ใช่ว้าวอ่ะอยากให้ทุกคนมาลองดูครับ คืออันนี้สาระเลยคือผมอ่ะตอนแรกก็ไม่ได้มูหรอก แล้วพอได้มามูแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าบางทีที่เราอยากได้สิ่งที่เราไม่คิดว่าจะได้มันก็ได้จริงๆมันอย่างที่เราอธิบายไม่ได้
อ่า
แต่ว่าอยากให้ทุกคนมูแบบว่าอย่างไม่งมงายนะมีสติ
มีสติ อืม
คุณต้องทำงานต้องขยันแล้วก็มูเสริมไปด้วย
อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลย
เออ
แต่ว่ามู
เออ มูอย่างเดียว
มันก็จะไม่รวยไม่ขยันใช่ครับผมหรือถ้าใครอยากดวงดีๆ
อดตายนะครับท่าน
ก็ถามเลขจากแม่ฮายได้
ไอ้ยา
ใช่ช่วยส่งเสริมหรือว่าช่วยแบบว่าพัดพาสิ่งดีๆมาหาเราพัดพาสิ่งไม่ดีออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวนี้เขามูกันหมดแล้วค่ะคนไม่มูอยู่ไม่ได้ค่ะบอกตรง
จริง จริงแล้วมูนี่สามารถมูได้ทุกวงการทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพครับผม
ใช่ อ่าฮะ แล้วทุกคนหัดเรียกไว้นะพรุ่งนี้รวยเรียกสิคะ เออ
ฝากติดตามเพจบ้านดวงดีนะครับบ้านดวงดีพระแม่ลักษมีนะครับอยู่ซอยบ้านกล้วยไทรน้อยครับบางบัวทองจะเปิด 9 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ
อ่าฮะ
สามารถมากราบสักการะได้
มีเวลาเพราะมันเป็นบ้านเราเนาะ
ใช่ครับอันนี้เราก็สร้างมาด้วยความที่เราเนี่ยแหละครับเป็นคนที่มูเอง
วัดใจ อ่า
มูจนได้ที่ไหนเขาว่าดีเราตามในโซเชียลอะไรเราก็ไปจนเราได้ไปเจอ
อ่า
ตอนนั้นอาจารย์น็อตท่านเป็นพระอาจารย์อยู่แล้วก็ไปมูกับท่านและท่านก็ทักเราว่าในญาติผู้ใหญ่เราเนี่ยเรามีสายพราหมณ์สายอะไรไหมที่ว่าอันนี้เราก็ไปถามคุณแม่คุณแม่ก็เลยบอกว่ามีเป็นคุณปู่ทวดเราก็ยังแบบไม่รู้ว่ายังไงเราก็เลยเอาชื่อปู่ทวดเนี่ยไป
อาจารย์นัท อ่าฮะ อืม
หาหอสมุด
อืม
ก็ได้รู้ว่าท่านเนี่ยเป็นพราหมณ์หลวงอยู่รัชกาลที่ 7แล้วเราก็ฝันเองว่าท่านมาบอกว่า
อืม
ปู่ทวดจะไปแล้วนะเดี๋ยวจะเอาวิชามาให้เอง แล้วเดี๋ยวเนี่ยออกพรรษาเนี้ย ปู่จะไปแล้ว ก็ประจวบเหมาะพอดีแล้วก็เราก็ไปมูที่ใต้พระอาจารย์ท่านก็ไม่รู้ว่าเห็นแววอะไรยังไง
อืม อืม
ท่านก็บอกเรียกเราเข้ามาบอกว่าอ่ะเอาคาถาเนี้ยไปช่วยคนลูกแล้วมึงสัญญากับกูก่อนนะมึงอย่าไปทำในทางที่ไม่ดีและท่านก็ให้วัตถุมงคลให้น้ำมันเจิม
อืม อืม
บอกเลยว่าปังแน่ๆ
ย้ำอีกทีครับผมบ้านเลขที่ มาเดินทางมายังไงบ้านเลขที่เท่าไหร่ยังไงครับผม
บ้านเลขที่อะไรคะอาจารย์
อยู่ซอยบ้านกล้วยไทรน้อยหมู่บ้านลัดดาวิว4บ้านเลขที่ 224/71 ครับ
อะไรนะอะไรนะ
224/71 ครับ